นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมา
จะได้ก็ป้องน้ำยา
นี่ เยี่ยมแล้วครับผมนี่
เยี่ยมครับเยี่ยม
ใจ ขยับเข้าไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกเมจารูเปกิเลสิกาลตเตจันตาริเกวิมาเนทิเปละเทจกเมตารูวนาคาลเนเคหวตุวิเกเตภุมิชยันตุเทวาสารวิธเมยกะกันทปานาคาเตตันตาสันติเกยังมุเนวานาจนังสาทวโนสุนันตุ พุนโตเทวสังกายโยกูกาลาเทวดาเก้าหมู่บัดนี้ไม่มี ไม่มีป้อมอยแม่อ้วนน้องน้องน้ำตาลน้องเอ่อ น้องน้ำตาลเอ่อเอ่อน้องต๊ดน้องจอย เอ่อก็ได้กัวตรงเปียที่กลางวันว่าสันนี้จักว่าได้ถูกต้องลักนาจาตาปีวัดโนสุขังพลังทุปะบุภาลจาตานัง สุมาคารวะตานังมีป่อมอยแม่อ้วนน้องน้ำตาลน้องอดน้องจอยได้สุมาคารวะตานังปีใหม่เมืองวันนี้ก็ให้อยู่ดีมีสุขจุ่มเนื้อชื่นใจเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะหายพ้นไปจากบ้านหลังนี้ สัพพิยุวัฏโกธนวัตโกสิริวันตโกสัพพิติโยวิวัจตุสัพพะโลโกวินาศตุมเตภวัตวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังธัมมังอัตนังอุสารังธัมมัง วลีลังปัสสมนังธัมมะทิสมาสุขินามัสสตุภาวะสตุภาวะปัส มุนตุเต อายุวัตโกธนะวัตโกสิริวันตโกยสาวัตโกธนาวัตโกอายุวันตโก ผู้บังคับธรรมะมังคสังโฆมังค
ได้
ธนังยาธนังปลัง
ก็ดำปุ๊บ
อามังสุขัง นะโมธัมมะสัง โฆมังคละธรรม
โอ้ปีเลย
อืม นิตินิติกิติกิติมุติกิตินิติกิติกิติมุติมุติจุติจุติธรณีธารณีอิทังธารนังปาริตัง
มาลูกกับแม่เหรอ หาอะไรคำนะ ไม่ใช่ลูกก่อน
บุญปล่อย อับเดอร์ เราผ่าน สีไม้เป็นยา
โอ้ย โอ้เลย
อุ้ย
จ้า มาเด้อแม่เด้อ
เออ
มาละ
<laughs> โอ้เลย
กูว่า
หัวละ
โอ้ละท่ากับผัวแล้วค่ะ อืม ให้ลูกกับพ่อกับแม่กับพอละ ดีไม่ถูกละ
อืม อืม ยัง ไปไหนไปไหน อืม ไหน ไปไหนนี่ ไหน จะไปที่ไหนจะไปที่ไหน พวกจะไปที่ไหน หืม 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 ไปไหน หืม อุ้ย ไปที่ไหนไปที่ไหน หืม ไปที่ไหนไปที่ไหน
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They Wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
มาครับมาครับมาครับมา กินข้าวด้วยกันครับ
โอ้วะ
มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันครับ วีวีมา กินข้าวด้วยกันครับ นี่ เดี๋ยวมีรอบแรงอยู่ครับ
แดงครับแดง
นี่ เดี๋ยว โอ้มะนาวโอครับผมมะนาวโอครับ
เอาแล้วเอาเอวฮะ
มะนาวโอวันนั้นต้องเปลือกปอกเปลือกก่อนนะ ขม
เนาะลุงเอ้ยบอกกินข้าวแล้วกันเนอะเลยนะ กินข้าวกันนะลุย
เรื่องวิ่ง
เว้ย ข้าวตอนกันนะแก
เออ ไงเขา
เอาไปเลยเหรอ
มะนาวครับ เยอะมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
โอ้
ทำงานเหรอ
มันมาหอมมันมาแล้วน้อย
ครับ แต่ถ้ามะนาวน้อยอันนั้นมะนาวเมืองเหมาะนะ
อืม น้ำเนื้อไม่หอมดี
นี่ มะเขือพลอยครับ เยอะ มะเขือพลอยครับผม มะเขือพลอยนะป้าท้องมาอย่างวะ มะเขือ มะเขือแจ้กันเนาะ แจ้พลอยครับผม เล่นเจ้ากับพ่อแรก
เลยแล้ว
จากเสีย มาช่วยเล่นก็ได้
เอาบ่มีกู้มันมากินบักเหียนี่ตั้งหูปะท่ากัน
นี่
ว้าย
กล้าหมูนี่
โอ้ยบ่เลย
อืมอยู่เนาะละ
ถามมามาแป่งมา
มาครับมามามา มาครับพี่น้องมามามาครับผม
ต้องถ่ายทำแล้วก่อน
นี่
สิบโมงอ่ะ
นี่
เนาะ สิบโมง
ให้ทำแล้วเราก็เปิดไม่รุนเนาะ
นี
เออ่
เอาไว้เนี่ย
เดินเดินน้ำส้มครับผมนี่มาเลยครับ นี่
ก็
มาครับมามา มาครับพี่น้องมาตอนอยู่ครับตอนอยู่ <laughs> มาครับมาครับมาครับกินน้ำส้มแล้วกันนะครับผม โอ้ยังแจวนะพี่เจ้า
เยอะเนาะ
ยังแจมนะครับผม อืม
มันจนกินอ่ะ จำ กินกินข้าวทุ่งบอลนี่
หมอครับหมอครับ
เลย
เล็กเหนียวเลย
คดก็มีนะในน่ะ
อุ้ย <laughs> ยากแล้วครับผมนี่
น้ำลายลงลาย
<laughs> น้ำลายปลอยครับผมมามามาครับมาครับ นี่ <laughs> นี่ครับผมมามามา ข้าวด้วยกันครับ
โอ้โหเนี่ย
อะไร
โอ้ย ว่าตอนเลิกกินก่อนอ่ะ แม่จูมาเอา
หยิบไปเลยเจ้าหยิบเลย
เดี๋ยวเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันจะออกในยูทูบก็
เยี่ยมครับเยี่ยม
เดี๋ยวจะออกไปทำนาแล้ว
แม่ แม่แม่
เดินจะบอกว่าโอ้บ่ได้กินเหล้าเลย
โอ้โห
อืม ยอดมากเลย
มาครับผมมา มาครับมาครับ อืม มาครับมาครับมาครับมาเก็บขั้นตอนแล้วกันนะครับ
นี่ก็มันจะตักมากินเที่ยงวันไหนเนี่ยแต่เนี่ยว่าเนี่ยมันโชกวันนี้ มันจะโชกออกมา
อ่า นอนนอน
โอ้ยบนนกแล้ว
โอ้ ว้าว
แล้วนะว่าแก้มล่อไหมฮะ
อ่ะ ครับ
มันจะว่ามีให้บรรยมด้วย
มามาครับมาครับมา
เยี่ยม
มาเลย มาเลย มาเลยมาจู่ๆเลย เข้าเข้าเข้า มาครับมามาครับมาครับอยู่ข้าวก่อนครับ อืมมา
เหมาะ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 
ดูว่า
เดี๋ยวออกเพื่อแล้วก็
อืม
ด่านมันเนาะ อ่าแล้วเปิดพอด่านมันเนาะ
อืม อืมครับ มาครับ
ด่านบน
ลองฝีมือเลยใช่ไหมครับ
อืม
อืม ยิ้มกันเนาะ
อืม
อืม ลองสักครั้งเลยอ่ะ
อืมถ้าฟังเนาะ
ยี่ตัวถ่ายสิบโมงแล้วเนาะจะได้ล่อแล้ว
ผมก็เหรอ
อันนี้สิบโมงป่ายไปเรื่องกระย่างแล้ว
ก็ย่างอยู่อ่ะ
อย่างที่ไปหลังมาเวียงที่โปจีที่ว่าปล่อยอันนี้อันนู้นนักข่าวที่ว่านักท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
มันตอบเงี้ยเยอะเงี้ย ออนไลน์บอลยะตัดบอกไม่สั่ง
อืม
ถามว่าเขาก็ตอบก็ยัง
ก็ย่างอยู่
โอ้น้ำจะลอยฮะ
อืม
ฮะ
ชิมน้ำได้ชิมนะ ไปชิมน้ำไหม
โหลนั่นนะ
ชิมน้ำครับ
ครับแล้ว
รถหัดไปเลย
นั่นจะลงได้ไหมนะ
น้ำดอก
นะ
ช้อนดอก
หนุนขึ้นนี่นะ
คนได้ไหม ข้าวจุ่มเนาะ มาครับมาครับ
ผักแต่นี่น้อยนะอันถ้ามันน้ำมันนอก
โอ้ มาอร่อยครับผม อืม ต้องเก็บกันนะ อืมเดี๋ยวนะครับอืม
ไก่ย่างรสเด็ดครับผมกับตำส้ม
ไม่หมดแล้ว อืม หมอโย
เหมาะเหมาะ
มาครับมาครับ ได้ หมกเลยอ่ะ มาครับมาครับมาครับ ตำส้มไก่ย่างครับ
กัดตองละ
<laughs> มาครับก็ได้ อืม อืม อืมหมอครับ มา
เอาเอาเอา ยืนจับส้มมันนี่ก่อน
หมอครับ โอ้ โอ้ อืม
กินแล้ว
อืม
กินแล้วเชื่อเชื่อไปกินในเน้นบ้านแล้ว
โอ้มาจะนอกแล้วบ่แล้ว
เออ
เรียกเหรอ
ครับ
พ่ออ่ะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
อืมเขาถูกเลย
ก็มา
โอ้มาเป็นเฮ้ยอะ
กินข้าวข้าวลำนะ
อืม
ได้มันลำนะ
อืม
กินหลายเรามา
อืม
ก็กินเดียวกัน
ฮะ
คนเดียวนะ
เดี๋ยวคนได้ก่อนล้ำ มาครับมามามา มาครับพี่น้องมามาครับมาครับ
มันจะยัดแนม ถึงบ้านน้าเลยครับ
อืม หมอครับหมอครับมาจ้ามา อืม เดี๋ยวอยากก่อนละ เอาครับเอาครับ อืม
เดี๋ยวยิ้มหน้าแล้ว
มาครับมาพี่น้องมา อือ
อ่าหลวงปู่ทำงานนะ อ่า
ว่าถนน
เดินขึ้นมีบ่ลงก็จะมาชุบมัน
แล้วก็จะมาพ่อให้เห็นแล้วก็รถเป็นออกมาอีนะยุ่งเลยนะน่ะชุบไปกันเลยนะ ถ้ามันมีรถเป็นออกมาก็ดี
อืม หมอครับหมอครับ หมอครับหมอครับ อือ
หอมดีเลยเนาะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ต้องตำนี้มันนี่
มาครับมาครับ อืมอืมอืม
กะทิแมวครับเป็นครับมาเห็นหรอ แมวกว่าขนาดนะ
สมัยก่อนนี่ถ้าเป็นแต่ก่อนละลำนะ รถปีใหม่นี่โอ้ไปกินมีส้มหมูปลาหนัง
แม่นนะครับเรื่อง
ขาดไปคนเลยเลยเอามารอแล้ว
อืม
เปียกนะ
มามา
โลด
อืม
โลดโลดออกมา
อืม
โลด แม็กถึงผลจากคน
สุดยอดครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ โอ้เข้าได้ผมดูไทยว่า อันนี้ไม่ว่าโยกนะหัวร้อน โยกก็ได้นะหัวร้อน
เจอไปเจอ กับโต๊ะครับ เลิก
กินไปโยมนะกินไปโยมนี่นะแต่แบบรู้เขาลงมา แต่เขาจำจำแล้วเขา
พุ่งเลยนะ พอเลย ว่าลงหน่อยอ่ะ โลกเนี้ย ผมเลยบอกเลย
พอเปียกกันไม่พูดพูด
มันจะเหมือนยังยังคิดเลย
อึ่ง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 ยางมาได้ปิ๊กมาอึ่งหก
ไม่เอาคนนี้
เออก็มาได้อึ่งที่ตัวนะ โอ้วันนี้มาเข้าเวร วันที่สิบสี่วันนี้
ครับ เออมึงเอาผลมาตัว
ขอจุ่มเอาเอาผลมาโตยโอ
เออยังมึงเอาผลมาตัว้
เดี๋ยวว่า
วันนี้มันก็มาหลายวันแล้วเนี่ย
โอ้แล้วว่ามันมาย้อนมาแล้วนะเนี่ย
เออ
มันขึ้นไปพูดแล้วยกก็ละกันโอ้
วันนี้
โอ้ยถอยลงเถิดนะ
วันนี้หัวหน้าทรบใส่น้ำเด็ดหม้อ ลงมาได้หมด
มาเปล่าแล้วนี่ผลได้หยุดโลก
ได้